ขอกล่าวสวัสดี这个潮州人，潮州文化呢，如若毋是有真正好好个智慧、知识以及有专业人个学习做人个方式呢，一定无可能流传到这个外千年的历史。所以咱会知潮剧的文化是属于一种强硬的物件，但是呢，落来个继续落来也是一个传流，一道一道个潮人。我更希望呢，每位观众今日个欣赏呢，能够欢喜到金门这一出戏，出彩尔创灯尔是一出相当使人又可学习，也可以那个要求伊咱个人生生活的过程。我更希望也给诸位观众佮诸位咱亲友呢，啊，继续来能够佮咱来向心达达，每暝个演出是不一样个个戏出，但是呢，音乐全部拢是好的文化，全部拢总是为为利益一人、一民、一国以及一家来这个故事。咱免惊，无认为听潮州剧，但是咱有字幕，咱个字幕呢是有动态来对照，也是属于一种很好为如故事培养。所以呢，潮剧是一种有高等的艺术，是咱中国不可能健忘啊。咱遮戏剧来出戏，所有角色的每个主角，咱更希望伊认为做出咱所喜欢的角色。故此呢，我恭祝大家有个尔随心的观赏，也同时呢，恭祝咱山头一团黄东潮剧团呢，金门的演出呢，如今一暝比一暝这个精彩，也恭祝呢，咱个潮剧团呢，到这个地方呢，受到每一个观众的欢迎。到这个个光彩的时候，我也希望大家会给到伊个啊掌声鼓掌，可以呢增加伊人对伊个剧情更认真来表演。这个呢是属于一种咱喜欢的角度。所以到此呢，我大大个祝福大家，也欢迎大家有可能就慢慢来睇，祝大家文化，谢谢诸位。
เขาเล่นงิ้ว วันนี้จะได้มีโอกาสได้ชมงิ้วจากประเทศจีนจริงๆ ก็รู้สึกภูมิใจนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะที่ให้ทางกระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมได้เป็นส่วนหนึ่งของการร่วมรับชมในวันนี้ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าความสัมพันธ์ของสาธารณรัฐประชาชนจีน แล้วก็ประเทศไทยเราก็จะมีความแน่นแฟ้น แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของการ สร้างสัมพันธ์ที่ดี แล้วก็วันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการรับชมนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านที่เป็นส่วนหนึ่งในการจัดการแสดงในวันนี้นะคะ ให้กับคนไทยเชื้อสายจีนที่อยู่ในประเทศไทยได้รับชม ทุกท่านเป็นคนโชคดีมากนะคะ ที่ได้รับชมกิจกรรมการแสดงดีๆในวันนี้กราบขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆเลยครับ
กับเรียนท่านรองอธิบดีนะครับ
เรียนเชิญคุณชัยวัยภูลละมงคล
ลำดับต่อไปจะมี
นายกกิตติมศักดิ์เกียรติคุณถาวร สมาคมวิเทศพาณิชย์ไทยจีนครับ
再请开发进出口商会永阳永和理事长林启元先生。
เรียนเชิญคุณวิสิทธิ์กิตติวัฒนกุล อุปนายกสมาคมวิเทศพาณิชย์ไทยจีนครับ
恭请开发进出口商会副理事长李耀钦先生。
เรียนเชิญคุณตั๋งเตาะเพ็ง อุปนายกสมาคมอุปรากรจีนครับ
恭请泰国调节工会副主席彭国平先生。
เรียนเชิญคุณสมชายสุภักสัญญา อุปนายกสมาคม สมาคมวิเทศพาณิชย์ไทยจีนครับ
恭请开发进出口商会副理事长柯志明先生。
เรียนเชิญคุณตั๋งสู้ฮวา อุปนายกสมาคมอุปรากรจีนครับ
恭请泰国调节工会副主席彭淑花先生。
เรียนเชิญคุณอภิสิทธิ์โลหะนาคกุล อุปนายกสมาคมวิเทศพาณิชย์ไทยจีนครับ
再请开发进出口商会副理事长罗良德先生。
ครับเรียนเชิญคุณตั๋งเอียงเหลียง อุปนายกสมาคมอุปรากรจีนครับ
再请泰国调节工会副主席彭永良先生。
เรียนเชิญคุณสง่าชัยจรูญโชติ อุปนายกสมาคมวิเทศพาณิชย์ไทยจีนครับ
恭请开发进出口商会副理事长蔡伟生先生。
เรียนเชิญคุณธีรพัฒนนนท์อนันต์กวิน อุปนายกสมาคมอุปรากรจีนครับ
恭请泰国调节工会副主席吴贵德先生。
เรียนเชิญคุณวิชัยมณีกิติกุล อุปนายกสมาคมวิเทศพาณิชย์ไทยจีนครับ
恭请开发进出口商会副理事长林伟先生。
เรียนเชิญ คุณนราพล โพสุวัฒนากุล อุปนายกสมาคมวิเทศพาณิชย์ไทยจีนครับ
再请台华进出口商会副理事长柯景飘先生。
เรียนเชิญ คุณประสิทธิ์ เลิศสิริโสพล อุปนายกสมาคมวิเทศพาณิชย์ไทยจีนครับ
恭请台华进出口商会副理事长刘明勇先生。
เรียนเชิญ คุณพิชัย อัมพรเรืองรอง อุปนายกสมาคมวิเทศพาณิชย์ไทยจีนครับ
恭请台华进出口商会副理事长白益军先生。
เรียนเชิญ คุณสุนี วานิชยพิทักษ์ครับ
再恭请
คุณลัดดา
周淑妮女士。
รติโรจนากุลนะครับ
啊，再恭请赖闪庆女士。
ขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยนะครับ
最后恭请本营后援会。
ครับ และสุดท้ายนะครับที่สำคัญนะครับพลาดไม่ได้นะครับ เรียนเชิญคุณนิพนธ์โชคพิรมวงศานะครับ ที่ปรึกษาเครือเจริญโภคภัณฑ์ และที่ปรึกษากิตติมศักดิ์สมาคมอุปรากรจีนครับ
เอากรรไกรเชิญนะครับ
ครับ เอาละครับ
ครับเราจะนับถอยหลังนะครับห้านะครับ
เดี๋ยว
我们要倒数ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง请剪彩。请全体的嘉宾鼓掌，向全体台上这个首长啊，感谢。免惊无钱台顶这个首长提名做。 <laughs> OK，多谢各位。
ขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรียนเชิญนะครับ ชุงเช่าช่วงตึง เรียนเชิญครับ